ุเป็นสายไหนตอนเล่นเกมกับเพื่อนพูดปากตบขาดอ้แกสายแย่งกันพูดโอ้มึงแกนอนก็สนุกนะไม่มึงแกระโดดเล่นบ่อยแล้วมึงก็น่าเบื่อแบบโอาเปลี่ยนเล่นแบบบ้านอะเอาไหมคจริงปคนนี่ยเย่มากเลยมึงสายวีนเร็วๆสีเนาะฉันไม่ได้รอแกตลอดนะรู้เร็วมึงรีบมึงก็ไปก่อนดีอีเหี้ยโอ๊ยเล่นเป็ดไม่ได้กระโดดช้าชิบหายโอ๊ยอีแก่ห่างกันแค่นิดเดียวทาเป็นพูด สายรักเพื่อนเฮเราเล่นไม่เป็นน่ะเจสิก้ารอฉันด้วยสิมาสิเพื่อนรักฉันรอเธออยู่นะเราจะผ่านไปด้วยกันขอบคุณนะเพื่อนรักสายไม่รอกันอีแกมึงจะเล่ไปไหนเนี่ยรอกูก่อนมึงจำสีนอยู่หรือไงอีฮี้ช้าชิบหายเลยโอยมึงกดออกไปเลยแปลเล่นช้าขนาดเนี้ยถ้าคลิปนี้ผลตอบรับดีเรากับเจสิก้าจะมาเล่นด้วยกันอีกนะคะฝากไปกดติดตามช่องนางด้วยนะช่องที่เราแท็กไว้เลย